สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks นะคะ หรือว่าการรีนิวสมาชิก สมัครสมาชิกก็ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะ เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ที่ได้มาพูดแชร์ หรือว่า guideline เป็นสื่อกลางพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ เราฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุขในทุกวัน เชื่อว่าทุกคนจะเจอสิ่งที่ดีๆ และก็จะผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้อย่างแน่นอน และความรักและก็สิ่งที่รอคอย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะ เราจะต้องมีความสุขของตัวเองในทุกๆวันนะคะ เช้าๆแบบนี้วันนี้เราก็มาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันค่ะ เรามาดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ อัปเดตกันในทุกๆวันทุกๆเช้าแบบนี้นะคะ และทำสมาธิมาที่ไพ่สำรับนี้เลยนะคะ เรามาดูซิว่า เรื่องด่วนอะไรนะคะ ข่าวดีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันนี้นะคะ เรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะ ทำสมาธิหลับตาลงลึกๆค่ะ ปล่อยจิตใจให้ว่างเปล่าสูดลมหายใจเข้าออกนะคะ แล้วก็เรามาดูกัน ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ ข่าวดีอะไร สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันนี้ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูค่ะ อัปเดต 3 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอเรื่องดีๆค่ะ เรื่องด่วนๆเลย ให้กับทุกคน 7 ถ้วย ความฝันที่รอคอย ความฝันที่ต้องการ ใบนี้คืออะไร Page of Wands นะคะ คุณมีความฝันอะไรตอนนี้นะคะ มีความฝัน มีเป้าหมาย มีสิ่งอะไรที่รู้สึกว่าจะทำ หรือลงมือหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะมีเป้าหมายหรือว่า แพลน ที่จะทำอะไรค่ะ Page of Wands จงมองออกไปอย่างมีพลังนะคะ หาหนทางของตัวเองให้เจอ สิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งที่ตัวเองจะทำ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริม งานอดิเรก หรือว่าจะเริ่มต้นเรียนวิชาชีพ หรือว่าธุรกิจใหม่ สาขาใหม่นะคะ หรือว่าเดินทางไปไหน หรือว่าจะทำอะไรเรียนต่ออะไรแบบนี้ ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ตัดสินใจอย่างความรู้สึก อย่างจิตวิญญาณของเรา ดูสิว่าเราจะทำอะไร เราทำแล้วมันใช่เวของเราไหม มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า เรามีความสุขในสิ่งนั้นจริงไหมนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งนั้นที่ทำมันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับมันจริงๆ แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆนะคะ มี passion มีพลังในจิตใจของเรา แล้วก็รอเลย รอแล้วก็ทำ รอในเป้าหมายที่วางแผนไว้ ที่คิดไว้ และลงมือทำด้วยความสุขและความตื่นเต้น ความสนุกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าความฝันบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมี sign sixth sense หรือว่าฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากที่จะทำ หรือมีใครเข้ามาเป็น guideline ให้คุณได้ทำอะไร หรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าทางออกปัญหา toxic อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันกำลังที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีภายใน 3 วันนี้ อยู่ที่ตัวเราคิดด้วยนะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกว่ายังเป็นไปไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้ยังไม่ใช่ทางออกของมัน อันนี้ยังไม่ใช่ก่อนตัดออกไปก่อน ตัด choice ตัด choice ออกไป แต่สุดท้ายมันจะมีทางออกที่ดีในเรื่องนั้นๆ หรือว่าเรื่องก่อนที่เรื่องอะไรที่มันง่ายก่อน หรือว่าเรื่องอะไรที่มันใช้เวลาน้อย มันจะมีทางออก มันจะเป็นไปที่ทางที่ดีค่ะ นี่คือ Page of Wands บางสิ่งบางอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีกว่านะคะ พลังงานที่ดีกว่า อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวขัดแย้งอะไร เรามองออกไปยังข้างหน้านะคะ สิ่งที่ดีรอคอย ปัญหาต่างๆ เดี๋ยวมันมีทางแก้เข้ามาเองนะคะ ขอพลังงานอีก 3 วันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะกับทุกคนค่ะ The Lovers ค่ะ แหม มันเหมือนกับว่า ถ้าเป้าหมายอย่างที่คุณต้องการอะคือเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินสามารถลุยไปได้เลยนะคะ ลุยไปได้เรื่องของงานของเงินได้เลย แล้วก็เหมือนกับบางอย่างค่ะ จะเข้ามาหาคุณเป็น The Lover จริงๆ คือมีใครบางคนเขารอคอยคุณอยู่มากๆเลยนะคะ 3 วันนี้จะมีใครฝันถึงคุณหรือคุณต้องฝันถึงเขา เป็นคนรักของคุณที่คุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว หรือยังไม่เคยเจอกันเลย แต่กำลังที่จะเจอกันเร็วๆนี้ เพราะมันเป็นความรู้สึกของสัญญาณจากตรงนี้ว่าคุณกำลังที่จะเจอคนรักของคุณที่เป็น The Lovers ของคุณ แต่ถ้าใครกำลังอยู่ในห้วงของการตัดสินใจหรือว่าการเลือกนะคะ ขอให้เลือกอย่างตรงไปแล้วก็ตรงมาจากความรู้สึกของเรา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องราวของความรักอย่างชัดเจนนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะ ก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันจะต้องเคลียร์แล้วนะ มันก็จะต้องเคลียร์นะคะ อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่า1คนนะคะ ขอให้ใช้เวลาในการตัดสินใจก่อนนะคะ ใช้เวลาในการตัดสินใจ ใช้เวลาในการที่จะดูว่า อะไรคือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าใช่ แต่บางอย่างมันรู้สึกว่าไม่ใช่ นั่นคือไม่ใช่แล้วนะคะ แต่ถ้ามันใช่ มันจะใช่หมดเลยนะคะ มันจะใช่หมดเลย มันจะมีความสุข มันจะเป็นตัวของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช่ สิ่งรอบตัวมันก็ใช่ มันจะไม่มีอะไรมาเป็นข้อกังขานอกจากคุณและเขาที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์กัน ที่จะรู้จักกันนะคะ คนรักที่มีความผูกพันนะคะกำลังที่จะกลับเข้ามาหาคุณ ผูกพันทั้งกาย ผูกพันทั้งใจ ผูกพันทั้งจิตวิญญาณ ผูกพันทั้ง DY ทั้งคู่นะคะ ที่ เป็นเหมือน คนทั้งสองคนที่เกิดมาคู่กันจริงๆ เกิดมาคู่กันถูกลิขิตมาให้มาพบเจอกันด้วย DY ทั้งสองคน แล้วก็เป็นคนที่คุณฝันถึง เป็นคนที่คุณรอคอย เป็นคนที่ตรงสเปคของคุณนะคะ คนนี้มาพร้อมความฝัน สัญญาใจบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันจะได้เจอกับเขา เร็วๆนี้หรือว่าในอนาคตนะคะ หรือว่าได้พบเจอแล้วนั่นเอง เพราะ ความผูกพันที่รอคอย ความรักที่โหยหา ความรักที่คิดถึง เสน่ห์ที่โหยหา เสน่ห์ที่คิดถึงกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังลุยกับงาน กำลังลุยกับตัวเองอยู่ กำลังดูแลตัวเองอย่างมีความสุขมากที่สุด ระหว่างทางคุณอาจจะได้พบเจอ The Lovers ของคุณ รักแรกพบที่จำกันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ เขาเป็นเงาติดตามตัวคุณอยู่ คุณมี soul connection บางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับเขาคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าสัมผัสเขาได้ จำเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอค่ะ และ บอกเลยว่ามันเป็นพลังงานของเขายังอยู่ใกล้ๆคุณเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเชื่อมโยงพลังงานของความฝันแล้วก็ความรู้สึก คำอธิษฐานบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ ถ้าคุณมีความผูกพันเรื่องของสัญญา ความผูกพันในเรื่องของคนในอดีตชาติที่กลับมา คุณจะได้พบเจอกับเขา หลังจากพบเจอกับเขา ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่ไม่ถูกต้อง คุณจะต้องตัดสินใจและเดินหน้าอย่างชัดเจนนะคะ กับตัวเราเอง เพราะว่าคนรักที่แท้จริงของคุณรออยู่ เพราะว่าบางอย่างเข้ามาเพื่อที่จะให้มารู้จักกัน ให้มาเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยกัน เพื่อที่จะผ่านพ้นกันไป แต่ถ้า energy บางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกว่าใช่และตรงสเปคมันใช่ทุกอย่างเลยนะคะ ต่างคนต่างโสด ต่างคนต่างมีความสุขมีเสน่ห์ แล้วรู้สึกเป็นแรงผูกพันจริงๆ คุณจะได้ครองรักครองคู่กับเขา คุณจะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์กับเขา และเป็นความสัมพันธ์แบบโรแมนติกมากๆ ปลุกจิตวิญญาณความเซ็กซี่ระหว่างคุณและเขาให้เกิดขึ้น นะคะ พบเจอรักแรกพบที่รอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ บอกเลยว่า มันคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจจริงๆนะคะ นี่คือ Judgment ค่ะ คุณกำลังที่จะได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็รับรู้ความจริงลึกๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณจะตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณจะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ มันเหมือนกับว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยขึ้น ความจริงที่จะได้รับความจริงที่มีความผูกพันนะคะ ที่รอคอยนั่นเอง บางท่านเจอรักแรกพบภายใน 3 วันนี้ บางท่านกำลังที่จะได้เปิดใจตกลงคุยกับใครบางคน ว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์ไหม หรือคุณจะทำยังไงในความสัมพันธ์ดีนะคะ ความจริงกำลังจะปรากฏขึ้น และบางท่านกำลังที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ก็จะได้รับรู้ความจริง แล้วก็จะได้ตัดสินใจเช่นกัน ไม่ว่าการตัดสินใจนั้นจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องของการเงินก็ตามนะคะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ อยู่ใกล้ๆคุณ ถ้าคุณยังไม่เจอ คุณกำลังที่จะได้เจอ เพราะว่าเขาคนนั้นนะคะ อยู่ใกล้ๆคุณมากๆเลย แต่คุณยังไม่เจอเขา คุณยังไม่รู้สึกว่า เอ้ย เจอแล้วเป็นรักแรกพบ หรือว่าการ spark จริงๆ The Hangman บางทีบางครั้งต้องทิ้งห่างกับ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจหรือว่าต้องเลือกหรือว่าต้องใช้เวลาคิดก่อนทบทวนบางสิ่งบางอย่างออกมาให้มันตกผลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ผ่านมานะคะ บางอย่างต้องรู้สึกว่าปล่อยไว้ให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้ากำลังคุยกับใครใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้เรียนรู้ใจเย็นๆไปก่อนในความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่เพิ่งคุยมันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยนะคะ ขอให้นิ่งใจเย็นใช้เวลาไปก่อน เพราะว่าการคุยเข้ามาหรือว่าการได้เรียนรู้จักกันแรกๆมันจะเป็นอะไรที่แบบแหมมันรู้สึกสดใส มันรู้สึกมีความสุข มันรู้สึกตื่นเต้น มันรู้สึกท้าทาย มันรู้สึกว่า มันมีความหลงไหล มีความมีเสน่ห์ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นเรียนรู้ความสัมพันธ์ไปก่อน เพราะว่ามันจะโดดเด่นเรื่องของ พลังงาน บางอย่างภายในร่างกายที่รู้สึกว่ามัน spark แล้วบางทีอาจจะยังรวดเร็วทำให้รู้สึกว่า ยังตัดสินใจยังไม่ได้ทันทีทันใด The Hangman นะคะ มันจะมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเข้ามาขอให้ระวังเรื่องของอะไรที่มันกระทันหันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามความร้อนใจ ความใจร้อน การตัดสินใจอะไรต่างๆมากมาย ขอให้นิ่งแล้วก็ใจเย็นไว้ นับ1ถึง100นับ1ถึง1000นะคะ 3 วันนี้บางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจ บางอย่างอาจจะรู้สึกว่าต้องหยุดไว้ก่อน พังไปก่อน จบมันไปก่อน ทิ้งมันไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆกับมันทุกสิ่งทุกอย่าง balance บางสิ่งบางอย่างกับตัวเองให้มากๆนะคะ ขออีกค่ะว่าอีก3วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ใบนี้จะออกมา8เหรียญนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกว่านิ่งและก็ช้ามากๆ ความรักบางอย่างต้องใช้เวลาในการรอคอยนะคะ เหมือนกับว่าการ ใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามช่วงเวลาของชีวิต คุณอาจจะเจอความรักที่เป็นความรักที่ระยะยาว ความรักที่มีความผูกพัน ความรักคนรักที่มั่นคงกับคุณ และก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ บางทีบางครั้งอะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ แล้วปล่อยทิ้งไว้นานๆ มันก็เป็นเรื้อรังได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นขอให้ตัดสินใจอะไรดีๆนะคะ อยู่กับตัวเองก่อน บางอย่างต้องนิ่งและใจเย็นให้มากๆ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ balance หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ 7ดาบ บางอย่างเข้ามาทำให้คุณได้ท้าทายมากในช่วง3วันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอะไรที่นิ่งจนคนต้องแบบมีความใจร้อนว่าฉันจะทำยังไงดี ทำไมไม่ได้ดั่งใจฉันเลยนะคะ ขอให้หาวิธีอย่างอื่นดีกว่านะคะ เช่นการหาบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะ วางแผนใหม่ plan ใหม่ในวันพรุ่งนี้ จัดการใหม่ จัดการความคิดของเราใหม่ เราไม่สามารถที่จะ control หรือว่าจัดการอะไรได้ทุกเรื่อง หรือว่าคนอื่นๆ แต่เราสามารถที่จะ control ตัวเราได้ทั้งอารมณ์ทั้งความรู้สึกของเรา ทั้งความคิดของเรา และเราก็ต้องจัดระเบียบความคิดใหม่ วางแผนใหม่คิดใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อไปว่าจะทำยังไง โอเค อันนี้ไม่ได้ อันนี้พังไปแล้ว อันนี้จบไปละ เริ่มต้นใหม่ จัดสรรระเบียบใหม่ แล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีระเบียบในตัวเองมากขึ้น เราสามารถที่จะ control และจัดการอะไรมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เราสามารถที่จะมีสติกับตัวเองนะคะ สติเพื่อที่จะได้คิดทบทวน แล้วก็วางแผน plan ใหม่ ไม่ได้สนใจใคร สนใจที่ตัวเราว่าเราจะทำยังไงให้ดีที่สุด ที่จะเดินต่อไป ที่จะก้าวต่อไป ที่จะเริ่มต้น เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะตัดสินใจ เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีแผนสำรองเสมอในวันต่อไปนะคะ ถ้า3วันนี้มันรู้สึกว่าอะไรก็ตัดสินใจไม่ได้ อะไรมันก็พังลงไป โป๊ะลงไปนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วคุยหรือว่ามีใครใหม่ๆเข้ามาคุยเข้ามาจีบนะคะ หรือว่าได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้ มันร้อนรนหรือว่ามันร้อนใจนะคะ ใจเย็นกับมัน control ใจเย็นกับมันนะคะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นจัดระเบียบความคิดของเรา ความรู้สึกของเราวางแผนใหม่นะคะ ความรู้สึกเรามันจดจ่อละกับสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา มันล่มลงไป บางอย่างมันก็ช้านิ่งเหลือเกินนะคะ ไม่ทันใจ แต่เราก็ต้องหาความเอาความรู้สึกนั้นดึงกลับมาแล้วอยู่กับความสุขของตัวเอง แล้วก็จัดระเบียบความคิดของเราใหม่ วางแผนใหม่ แพลนใหม่ สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้น นะคะ เรามาดูอีกค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณใน3วันนี้ สิ่งลบๆเข้ามากระทบจิตใจอยู่แล้วไม่ต้องกลัว The Wheel of Fortune เพราะอนาคตดีกว่าเสมอนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเรา control เราจัดการอะไรได้นะคะ ความรักก็เข้ามาแบบกระทันหันไม่ให้ตั้งตัว หรือเข้ามาได้พูดคุยกับใครบางคน หรือว่าได้ออกเดทกับใครบางคน หรือว่าความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมาสะกิด หรือกำลังได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ความรู้สึกพลังงานอ่ะมัน down ลงไป มันดิ่ง down ลงไป มันทำให้รู้สึกแย่ หรือปัญหา toxic อะไรต่างๆ มัน control ควบคุมไม่ได้ เราจัดระเบียบความคิดเราใหม่แล้วเรียบร้อยแล้ว The Wheel of Fortune นั่นคืออนาคตที่ดีกว่า ความโชคดีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าเราทำวันนี้ เราตัดสินใจวันนี้ และเรามีแผนสำรองวันนี้ให้กับอนาคตของเรานะคะ ไม่ว่าอนาคตมันจะ3วัน 4 วันต่อไปนี้หรือว่าเดือนนึงก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเราต้องมี plan วางไว้เสมอนะคะ ของอนาคตที่ดีกว่านะคะ วันต่อไปที่ดีกว่านั่นเองนะคะ วันที่จะถึงนี้มันอาจจะไม่ได้ดี แต่ว่าวันต่อไปมันต้องดี เพราะเรามีพลังงานกับตัวเราเอง เรามีความสุขกับตัวเราเอง เพราะโชคดีแห่งโชคชะตารอคุณอยู่คือการเปลี่ยนแปลง การวางแผนแห่งการกระทำของเรานะคะสำคัญมากๆกับอนาคตที่จะสะท้อนให้ได้เห็นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่านะคะ คุณกำลังพบเจอโชคชะตาที่หมุนไปด้วยการกระทำและความคิดการเรียบเรียง plan ของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ที่รู้สึกว่าเวียนหัวจังเลยช่วงนี้ รู้สึกมึนๆ รู้สึกมีปัญหาเยอะ หรือว่า สุขภาพเรื่องของร่างกายนะคะ ที่เหมือนกับอาจจะเป็นปวดไหล่ปวดขาปวดนู่นปวดนี่ ถ้าเราฮึบขึ้นมารักษาดูแลตัวเองออกกำลังกายนะคะ เล่นโยคะหรือว่าทำอะไรขยับตัวให้เสมอ เพราะว่าถ้าคุณทำงานหนักปุ๊บ ถ้าคุณมีปัญหาต่างๆ แล้วคุณหยุดอยู่กับตัวเองมากๆ แล้วคุณทำงานหนัก สิ่งนั้นสะท้อนกลับมาถึงร่างกายและสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีสุขภาพใจที่ดีแล้ว balance สุขภาพใจสุขภาพจิตของเราก็ต้องมีสุขภาพกายที่ balance ด้วยเช่นกันนะคะ และทุกสิ่งอย่างมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นี่คือโชคชะตากำลังนำพาให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ ขอให้วางแผนแล้วก็ plan ไว้กับอนาคตที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงแห่งกงล้อ โชคชะตาของจักรวาล เห็นไหมคะว่าเป็น The Wheel of Fortune ที่เหนือความคาดหมาย แล้วก็เหนือพิภพ เหนือจักรวาล เหนือโลก นั่นคือจักรวาลแห่งกงล้อ ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนไป เราดึงดูดกับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ดึงดูดกับสิ่งที่เราต้องการเข้ามา ค้นหาในบางสิ่งบางอย่างของตัวเองให้เจอ Hermit ค่ะ การเรียนรู้ตัวเอง การค้นหา การตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง บางท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังที่จะค้นหาหรือว่าทำสมาธิกับตัวเอง หรือว่าการตื่นรู้ ความรู้ การภาคเพียร การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างกับตัวเราเอง เมื่อเรารู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องอยู่นิ่งๆกับตัวเอง ค้นหาความรู้สึกอะไรอย่างถ่องแท้ อาจจะค้นหาความ นิยามกับ บางคำที่อยู่ภายในจิตใจของเรา คุณกำลังค้นหาตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริงอยู่หรือเปล่า คุณกำลังค้นหาอะไรที่ใช่ของตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณกำลังค้นหาความรักหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายใต้จิตวิญญาณของคุณ หรือจักรวาล โลกกำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องทำอะไร จริงๆแล้วคุณต้องเจออะไร แต่คุณจะต้องเชื่อมโยงกับจักรวาลนะคะ เชื่อมโยงพลังงานของการอยู่นิ่งๆเพื่อที่จะ ทำ มองหรือว่ามีสติหรือว่ามองบางสิ่งบางอย่างออก เชื่อมโยงจักรวาลแล้ว เชื่อมโยงกับพลังงานดึงดูดแล้ว ค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการได้แล้ว Nine of Cups ค่ะ เดินหน้าต่อไปกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ คุณจะพบเจอกับสิ่งที่ทำให้คุณได้มีพลังงานและก็ความสุขที่ดี คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาหาคุณ คนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความผูกพันกับคุณที่กำลังที่จะเข้ามาจีบคุณ เข้ามา ให้ความรักความโรแมนติกหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ มันขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆนะคะ เจอคนที่ดูมีเสน่ห์เซ็กซี่ แล้วก็ดูตรงสเปคตรงใจเข้ามาหาคุณ กำลัง มีคนเข้ามาค้นหาหัวใจของคุณอยู่ นั่นก็คือ The Lovers ของคุณนั่นเอง เป็นหนุ่มนักรักสาวนักรักที่มีเสน่ห์ friendly แล้วก็แต่งตัวดูดีมากๆนะคะ เป็นหนุ่มจิตใจดีสาวจิตใจดีที่รู้สึกว่าเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แล้วก็รู้ว่าความรักจะดูแลและจะทุ่มเทยังไงนะคะ โชคชะตากำลังนำพาเข้ามาจริงๆนะคะ เขาคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆ หรือว่าอยู่ไกลจากคุณ หรือว่ามีความต่างจากคุณนะคะ เป็น พลังงานของ บางอย่างที่ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณไม่ใช่คนธรรมดานะคะ บอกเลยถ้าคุณมีใครให้เลือก2คนระหว่าง คนหนึ่งที่ดูมีความเป็นสดใสเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่กว่า หรือ energy พลังงานของเขาภายในจิตใจของเขาอะค่ะ ต้องเป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่ นิ่ง และมีความใจเย็น แล้วก็มีเหตุและผล และเป็นคนที่เรียนรู้ เป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถ เรียนรู้อะไรได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวได้ แล้วก็เป็นคนที่สันโดษโสดมานาน คนคนนี้จะเป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ของคุณ เข้าใจในเรื่องของความรัก แล้วก็ เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคนที่คุยระหว่างสองคนขอให้ค่อยๆใช้เวลาไปก่อนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าใครคือคนที่ใช่และคนที่ไม่ใช่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกหน่อยนะคะ นี่คือในช่วง 3 วันนี้นะคะ บางท่านอาจจะกำลังโดนใครคนหนึ่งนะคะ เข้ามา จู่โจมในความสัมพันธ์นะคะ เป็นอะไรที่ดูโรแมนติกจังเลย แล้วก็ดูไม่ออกด้วยว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ เขาอาจจะอยากดูคุณไปก่อน อาจจะอยากรู้จักหรือว่าเรียนรู้คุณไปก่อนนะคะ ในช่วง 3 วันนี้ค่ะ Dark Woman นะคะ หญิงสาวผิวสีเข้มสีแทนสี ผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ผมสีดำนะคะ จะเข้ามาในความสัมพันธ์ Opportunity ค่ะ จงเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ได้หาหนทางใหม่ๆในชีวิต แล้วก็โอกาสที่จะเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าเปิด หนทางเปิดหัวใจให้กับตัวเรานะคะ บางอย่างอาจจะรู้สึกว่าต้อง จัดการแล้วก็ control ตัวเราเองก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ขอคำตอบของนางฟ้าใน 3 วันนี้ค่ะ Listen to your intuition นะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างที่บอกไปว่า สัญชาตญาณของเราเอง สำคัญมากๆนะคะ อะไรดีอะไรไม่ดี อะไรที่ต้องตัดสินใจ อะไรต้องรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นนิ่งอยู่กับตัวเองให้ได้ ถ้าเจอปัญหาอะไรเข้ามาในช่วง 3 วันนี้ แล้วก็นับ1ถึง100ถึง1,000นะคะ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วเกินไปนะคะ ขอให้ใจเย็นไว้ก่อนนะ Take action ค่ะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะ take action กับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวหรือว่าการเปิดใจ อย่างที่บอกค่ะ การรับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่าง การได้ มีใครคนหนึ่งเข้ามา take action กับคุณ เช่นการพูดคุย การออกเดท หรือว่ามีใครเข้ามาแบบอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ รู้สึกว่าใจเย็นๆก่อนนะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเราเองว่ามันควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหน มันถูกต้องไหม มันใช่หรือไม่ใช่นะคะ บางท่านได้ opportunity new opportunity คือการเปิดทางเปิดโอกาสให้ได้ออกเดทกับใครบางคนนะคะ หรือว่าได้พูดคุยกับใครบางคน เพราะฉะนั้นใครบางคนอาจจะเข้ามานัดเดท แล้วก็นัดพบเจอกับคุณก็ได้นะคะ Forgiveness ค่ะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ เพราะฉะนั้น3วันนี้ถ้าเจอเรื่องราวอะไรก็ตามแต่นะคะ เข้ามากระทบจิตใจของเรา ขอให้อภัยค่ะ ให้อภัยกับสิ่งนั้น แล้วก็ให้อภัยกับตัวเราเอง อันดับแรกเลย ให้อภัยกับตัวเรา ขอบคุณตัวเรา แล้วก็ซื่อสัตย์ แล้วก็เคารพในสัญชาตญาณของเราที่เราตัดสินใจ ที่เรากำลังที่จะเลือก ที่เรากำลังจะเดินไป ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จงเปลี่ยน energy พลังงานของตัวเรา เพื่อที่จะได้ connect เชื่อมโยงกับสิ่งที่ดีกว่า แห่งจักรวาลที่รอคุณอยู่ สิ่งที่เป็นแรงดึงดูดของตัวเราเอง นะคะ อันดับแรกก็คือตัวเราเองนั่นเองค่ะ นี่คือ ในช่วง 3 วันนี้นะคะ บางท่านมีใครชอบคุณอยู่มากเกินกว่าเพื่อนกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ action พูดอะไรบางอย่าง หรือว่าเข้าหาคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ใครที่โสดนะคะกำลังเปิดใจเปิดทาง คุยกับใครขอให้คุยไปก่อน ใครที่รู้สึกว่าโสด แต่ว่าอยากที่จะเจอใครสักคนหนึ่งเปิดทางนะคะ on application หรือเว็บไซต์ แล้วก็ค่อยๆรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนไปก่อน และถ้าใครกำลังคุยกับใครอยู่ที่เขาไม่ใช่ตัวจริงนะคะ ในโลกออนไลน์คุณก็จะได้รับการเปิดใจได้รู้ความจริงบางอย่างว่าเขาคนนั้นเป็นสแกมเมอร์หรือไม่สแกมเมอร์นั่นเองนะคะ ก็นี่คือ พลังงาน อีก 3 วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนเจอสิ่งที่ดีมีความสุขในทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ